กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Sprunki ในตอนที่ที่ชื่อว่า ข้อผิดพลาดมหาประลัย <laughs> โอ้ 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 <coughs> ถึงดูน่าจะไม่ปกติ ถึงดูน่าจะปกติ แต่ดูด้านล่าง <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ย มาเริ่มจากคุณส้ม คุณนายโอเรนจ์ฮะ เขาหาย เขาหาย แต่ยังเอ้ย เดี๋ยว ทำไมเสียงมันรัว โอเค เราไปอันนี้ เฮ้ย ตาแดง <laughs> เสียง เอา อันนี้ไม่มีอะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นี่มันหายอะ เฮ้ย ไอตัวชามหาย โอเค งั้นฟันบอท เฮ้ย เอา อะไรเนี่ย วันเดเลีย เฮ้ย
Where the actual fuck is my hair?
วะ ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้อะไร
This is a real cry for help.
ฮะ หาอะไรนะ อะไรนะ
Where the actual fuck is my hair?
อ๋อ <laughs> พูดอะไรเนี่ย ต่อไปก็ คุณเกรย์ ฮะ <laughs> หน้าเอ๋อขึ้น <laughs> หน้าเอ๋อ หน้าไม่ได้เอ๋อหรอก <laughs> หน้า <laughs> หึ เฮ้ย เฮ้ย มันมหาประลัยตรงไหนอะ ข้อผิดพลาดมหาประลัยตรงไหนอะ โอเค มาดูคุณกนด ฮะ อะไรอะ เฮ้ย นี่มันคืออะไร เฮ้ย ต่อไปก็คือ นี่ ไอ้โบรกเกอร์ ฮะ เฮ้ย ตาหาย อ่ะ แล้วก็ มาดู น้องหมี หมีสกาย อะไรอะ เสียงเหมือน <coughs> เสียงยังเหมือนเดิม ต่อไปพระอาทิตย์ ฮะ เดี๋ยว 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 เสียงนี่เริ่มแปลกๆ แล้ว แปลกแล้ว เดี๋ยว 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 ลาก่อน จากกันไปก่อนนะ โอเคกลับมาละนี่มันอะไรเนี่ย โห โห อะไรเนี่ย ต่อไปคือ สีม่วง ฮะ เดี๋ยวนะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันก็ยังเหมือนเดิม เออ ต่อไป ต้นไม้ ต้นไม้ไม่มี เออ มันก็ปกตินี่ ปกติ แค่เขาแค่ลบต้นไม้เฉยๆลบใบไม้ ต่อไปก็คือไซมอน <laughs> ฮะ กินเหรอ กินไอ้นั่นนี่นะ บราวดูดิ ดูฟันมันดิ ฟันนี่มันหมด horror ชัดต่อไปคือในอำเภอ ฮะ เสียไปอย่างนั้นน่ะ ต่อไปคือมิสเตอร์คอมพิวเตอร์ฮะ
Hello, would you like to have some?
โอ้ย แสบ
Hello, go sing along with. Hello, would you like to
เอาละตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอาต่อไป ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย หัวใจวายเกือบหัวใจวาย ตก โอ้ย ฮะ โอ้ย แสบแก้วหู ต่อไป ไอ้เจ้านี่ลุง เอ้า หน้ามิดเลย คุณลุงหน้ามิด ต่อไป ตัวสุดท้าย เป็นไง ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมเป็นทูเฟสอ่ะปกติ ปกติ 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 มันก็เหมือนเดิมนี่ปกติ <coughs> ปกติ เฮ้ยอะหา ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไอเนี่ยฮะ ว้า อุ้ยไปเลย ต่อไป เหมือนเดิมนะ นี่ ฮะ เดี๋ยว ตายไปไหนอะ เนี่ย ฮะ เหมือนเดิม ไป ก่อนนะ ผู้หญิงหาย ต่อไป ไซมอน ฮะ อะไรเดี๋ยว อะไรเนี่ย ต่อไป ไหน เฮ้ย โอ้ย ปากใหญ่ขึ้น ต่อไป มันจะหาขนาด ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อะไรอะ อยู่ โว้อะ โอ้โห เอาทำอะไรอะ เอาปัญญาอ่อนเฉย เอา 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 มาทำอะไร เอา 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 ไป เอาเฟส เอา เอาเป็นไรอะ ต่อไป พิงกี้ ใส่แก้วหูเหมือนเดิม ต่อไปคนนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอไปกินน้ำแป๊บ <coughs> โอเค หลังจากนี้ฟังเพลงนี้รอก่อนนะ เอาล่ะ มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาก่อนนะ เพิ่งไปไหน เฮ้ย มันขยับปะ โอ้ ตลกไอ้ฟันคอมพิวเตอร์อะ ฮะ ดูดิ เอา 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 บางทีก็เป็น Sprunki ดูอันนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย <coughs> บอดี้ <coughs> โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอเค หลังจากนั้น สวัสดีครับ